สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการทำบุญในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เป็นรูปแบบที่อืมหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงเท่าไหร่ นั่นก็คือการให้ปัญญาครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งมากๆ ในทางพุทธปรัชญาเลย เวลาพูดถึงการทำบุญเนี่ย ภาพแรกที่เข้ามาในหัวส่วนใหญ่ก็คือการให้เงิน ให้สิ่งของใช่ไหมครับ แต่เคยลองถามตัวเองดูไหมครับว่า เอ๊ะการทำบุญเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เงินเสมอไปหรือเปล่า หรือว่ามันมีวิธีอื่นที่อาจจะทรงพลังกว่านั้นอีกคำตอบคือมีแน่นอนครับ แล้ววันนี้แหละเราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้ด้วยกัน คำตอบของคำถามเมื่อกี้ก็ซ่อนอยู่ในคำคำนี้เลยครับ ธัมมเทสนามัย ฟังดูอาจจะยากนิดนึงนะครับ แต่จริง ๆ แล้วถ้าเราลองแยกคำออกมาดูเนี่ย ธรรมะก็คือความจริง เทศนาก็คือการสอน ส่วนไมยก็คือความสำเร็จ รวมๆกันแล้วก็คือบุญที่สำเร็จได้ด้วยการแสดงธรรม หรือถ้าพูดภาษาบ้านๆเลยนะ ก็คือการแบ่งปันความรู้ดีๆ การให้ปัญญาเพื่อช่วยให้คนอื่นเข้าใจชีวิตได้ดีขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถือเป็นหนึ่งใน สิบ วิธีสร้างบุญหลักๆ เลยนะครับ โอเคครับ และนี่คือหัวข้อที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ตั้งแต่เรื่องบุญที่เหนือกว่าการให้ เจตนาที่เป็นหัวใจสำคัญ ไปจนถึงคู่มือสำหรับคนที่จะให้ธรรม และก็เรื่องที่เข้ากับยุคเรามากๆ คือ จากธรรมสารสู่หน้าจอ ข้อควรระวังต่างๆ และสุดท้ายชัยชนะที่แท้จริงของการให้ปัญญาคืออะไร เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย บุญที่เหนือกว่าการให้ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมการให้ปัญญาเนี่ยถึงถูกยกย่องว่าประเสริฐที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มันมีคำเปรียบเทียบหนึ่งที่ผมว่าเห็นภาพชัดมากๆเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะ ถ้าเราให้ข้าวใครสักคนมื้อหนึ่ง เขาก็จะอิ่มไปได้แค่วันนั้นวันเดียวถูกไหมครับ แต่ถ้าเราให้แผนที่กับเขาล่ะ โอ้โห แผนที่อันนั้นแหละครับ ที่จะนำทางให้เขาไปได้ตลอดทางชีวิตเลย การให้ปัญญาก็เป็นแบบนั้นเลยครับ มันคือการให้อาวุธ ให้เครื่องมือ ให้เข็มทิศที่จะติดตัวเขาไปตลอด ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเข้าไปอีก เราลองมาดูตารางเปรียบเทียบนี้กัน การให้เนี่ยมันมี สอง แบบหลักๆ คืออามิสทานกับธรรมทาน อามิสทานก็คือการให้วัตถุพวกอาหารเงินทอง มันช่วยได้นะ แต่ช่วยได้แค่ชั่วคราว บรรเทาทุกข์ทางกายไป แต่ธรรมทานนี่สิครับ คือการให้ความรู้ให้ปัญญา อันนี้มันไปแก้ที่ต้นตอเลย คือความทุกข์ในใจ แล้วผลของมันเนี่ยโอ้โหยั่งยืนกว่าเยอะ เพราะปัญญามันเป็นสมบัติที่ไม่มีใครขโมยไปได้นะ ยิ่งใช้ยิ่งงอกเงย แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ คนให้เองนี่แหละ ก็ได้บ่มเพาะปัญญาและความเมตตาของตัวเองไปพร้อม ๆ กันด้วย ทีนี้มันมีประเด็นสำคัญมากเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่เราพูดเรื่องดีๆ สอนอะไรคนอื่นแล้วจะได้บุญเสมอไปนะ เอ๊ะทำไมล่ะ เพราะหัวใจของมันจริง ๆ เลย สิ่งที่เปลี่ยนคำพูดธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ มันคือสิ่งที่เราเรียกว่าเจตนาครับ เรื่องนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนมากเลยครับ ในพุทธพจน์ที่ว่า เจตนาหัง ภิกขเวกัมมังวทามิ แปลเป็นไทยง่าย ๆ ก็คือ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละ คือกรรม โอ้โห ชัดเลยไหมครับ คือตัวการกระทำภายนอกนะเรื่องหนึ่งแต่ตัวที่ตัดสินจริงๆว่ามันดีหรือไม่ดีคือ แรงจูงใจที่อยู่ข้างในใจเราต่างหาก และที่มันลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกนะครับ คือเจตนาเนี่ย มันต้องบริสุทธิ์ครบทั้ง สาม step เลยนะ ไม่ใช่แค่ตอนทำแต่ต้องเริ่มตั้งแต่ก่อนทำเลย คือในใจเราเนี่ยต้องอยากช่วยเขาจริง ๆ ด้วยความเมตตา ไม่ใช่เพราะอยากได้หน้า อยากได้ชื่อเสียง step ที่ สอง คือขณะทำ ตอนที่กำลังสอนกำลังพูดเนี่ยก็ต้องมีสติ ใช้คำพูดที่ดี ไม่ดูถูก ไม่ใส่อารมณ์ และสุดท้ายหลังทำพอทำเสร็จไปแล้วกลับมานึกถึงทีไรก็มีความสุข รู้สึกดี ไม่มานั่งเสียดายทีหลัง ถ้าครบ สาม อย่างนี้เมื่อไหร่ บุญนั้นถึงจะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ พอเราเข้าใจเรื่องเจตนาที่เป็นหัวใจสำคัญแล้ว ทีนี้ก็มาถึงภาคปฏิบัติกันบ้าง แล้วเราจะแบ่งปันความรู้ยังไงล่ะ ให้มันดีให้มันมีความหมาย นี่แหละครับ มีเหมือนเป็น guideline เป็นคู่มือ ห้า ข้ออมตะเลย ที่ใช้ได้กับทุกคนจริง ๆ หลัก ห้า ข้อนี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสอนธรรมะอย่างเดียวนะ แต่เอาไปใช้ได้หมดเลย หัวหน้า feedback ลูกน้อง พ่อแม่สอนลูกเพื่อนแนะนำเพื่อนใช้ได้หมด ข้อแรกเลยคือต้องสอนไปตามลำดับจากง่ายไปยาก อย่าเพิ่งกระโดดไปเรื่องซับซ้อน ข้อ สอง คือต้องมีเหตุผล มีตัวอย่างประกอบ ไม่ใช่แค่บอกว่าเชื่อสิอย่างเดียว ข้อ สาม หัวใจเลยทำด้วยความเมตตา อยากให้เขาได้ดีจริง ๆ ข้อ สี่ ไม่หวังผลตอบแทน ไม่ใช่สอนเพราะอยากได้เงินอยากดัง และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ ไม่ยกตนข่มท่าน ไม่พูดจาดูถูกความเชื่อหรือตัวตนของคนอื่น ครบ ห้า ข้อนี้การให้ของเราจะทรงพลังขึ้นเยอะเลยครับ เอาล่ะ ทีนี้เราลอง warp จากหลักการอมตะมาสู่โลกยุคปัจจุบันกันบ้าง ยุคดิจิตอลที่เราอยู่กันทุกวันนี้ แล้วมาดูกันครับว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของการให้ธรรมะไปแบบโอ้โห พลิกฝ่ามือเลย ลองดูภาพนี้สิครับ มันบอกทุกอย่างเลย เมื่อก่อนถ้าจะฟังธรรมต้องไปที่วัด ไปนั่งหน้าธรรมาสน์ แต่วันนี้ล่ะครับ ธรรมาสน์ที่ว่าเนี่ยมันย้ายมาอยู่ในมือเราแล้ว อยู่บนหน้าจอสมาร์ทโฟนนี้เอง แล้วการสอนการแสดงธรรมก็ง่ายแค่ปลายนิ้ว แค่กดปุ่มแชร์เท่านั้นเองครับ แล้วดูพลังของมันดิครับ ตัวเลขนี้ หนึ่ง ล้านบวก สมัยก่อนพระเทศน์หนึ่งกัณฑ์ คนฟังอาจจะหลักร้อย แต่ยุคนี้บทความดีๆ คลิปดีๆ แค่ชิ้นเดียวที่เรากดแชร์ออกไป มันอาจจะไปถึงคนเป็นล้านได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง นี่คือสิ่งที่เรียกว่า multiplier effect หรือพลังทวีคูณของจริง ที่คนยุคก่อนไม่มีทางจินตนาการถึงได้เลย แต่แต่แน่นอนครับ พลังที่ยิ่งใหญ่มันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งเหมือนกัน ความง่ายความเร็วในการแชร์เนี่ยมันก็เป็นดาบสองคม เพราะมันมาพร้อมกับความเสี่ยงที่เราจะไปเจอกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะปลอม หรือธรรมะเทียม ซึ่งบางทีมันอันตรายกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ นี่คือกับดักที่เราต้องรู้เท่าทันในโลกดิจิทัลเลยครับ อย่างแรกเลยคำคมปลอม เจอบ่อยมาก แต่งคำพูดขึ้นมาเองแล้วไปใส่ชื่อคนดังเพื่อเรียกไลค์หรือ สอง การค้า เอาธรรมะมาเป็นเครื่องมือขายของ สาม การละเมิดลิขสิทธิ์ เอางานคนอื่นมาแชร์ดื้อๆ ไม่ให้เครดิต อันนี้ผิดทั้งกฎหมายทั้งจริยธรรมเลย และที่น่ากลัวที่สุดคือการใช้ธรรมะเป็นอาวุธไปโจมตี ไปตัดสิน ไปบูลลี่คนอื่นในโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นก่อนจะกดแชร์อะไรต้องมีสติมากๆครับ เช็คก่อน คิดก่อน และที่สำคัญกลับไปดูที่เจตนาของเราว่ายังบริสุทธิ์อยู่หรือเปล่า เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปรวบยอดทั้งหมดเพื่อให้เห็นภาพว่า เป้าหมายที่แท้จริงหรือชัยชนะของการให้ปัญญาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ความสำเร็จที่แท้จริงของการให้ปัญญาเนี่ยนะ มันไม่ได้วัดกันที่ยอดไลค์ยอดแชร์หรือยอดวิวเลย แต่มันวัดกันที่ว่าสิ่งที่เราแบ่งปันออกไป มันไปจุดประกายอะไรดีๆ ในใจของใครอีกคนได้หรือเปล่า มันไปช่วยให้ใครสักคน แค่คนเดียวก็พอ ให้เขาลุกขึ้นมาจากความทุกข์ได้ไหม ถ้าทำได้ นั่นแหละครับ คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว และสุดท้ายจริง ๆ ครับ คงไม่มีคำพูดไหนที่จะสรุปเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ได้ดีไปกว่าพุทธพจน์บทนี้อีกแล้ว สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง เพราะมันคือการให้สิ่งเดียวที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนหนึ่งได้อย่างแท้จริง และยั่งยืนตลอดไปครับ